ไหนเพื่อนดูว่าจะเอาหรือเปล่า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ แฟนพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับผมพามากินก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์นะครับผม ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะครับผม ห้าสิบเก้าบาทนะครับผม เติมได้ไม่อั้นนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม กินหมดเติมได้อีกนะครับผม ครัวของครัวเล็กๆนะครับผมสาขาปั๊มพีทีลาดหลุมแก้วสะพานหกนะครับผม เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระตุ๋น นะครับผมเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับผมอิ่มไม่อั้นนะครับผมกินหมดแล้วเติมได้อีกนะครับผมนี่นะครับผม ก็ ชุดละห้าสิบเก้าบาทนะครับผมชาม ผู้ใหญ่ห้าสิบเก้าบาทนะครับผม คนละห้าสิบเก้าบาทนะครับผม กินหมดแล้วสามารถเติมได้อีกนะครับผมนี่นะครับผม ก็ จะมีตรงเนื้อนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะมี ที่ให้เติมนะมันมี ขาไก่นะครับผม นี่นะครับผม ขาไก่นะครับผม แล้วก็จะมีเลือดนะครับผม นี่นะครับผมเติมได้ไม่อั้นนะครับผม แล้วก็มีเข่าไก่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น น่องไก่นะครับผมตรงนี้นะครับผม เติมได้ไม่อั้นนะครับผม นี่นะครับผม ครัวเล็กๆนะครับผมมีผักนะครับผม คนละห้าสิบเก้าบาทนะครับผม นี่นะครับผม กินหมดเติมได้อีกนะครับผม